เด็กๆ เราจะไปเที่ยวไหนกันวันนี้
Ayutthaya
ถึงแล้ว Centara อันนี้คือแบบว่าพักอยู่ที่นี่ Centara แล้วก็เดินมาปุ๊บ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 ก็ถึงแบบเซ็นทรัลอยุธยาเลยเห็นไหม ก็เดี๋ยวเข้าไปซื้อของในเซ็นทรัลแล้วก็ค่อยขึ้นไปบนห้องกันวันนี้มันมีหัวฟูมากเลยไม่ไหวแล้วไปเดี๋ยวโทรหาป๊าป๊าก่อนป๊าป๊าอยู่ไหน ป๊าป๊าห้างโรงแรมอยู่ติดกับเซ็นทรัลเลยเดินมานิดเดียวก็เซ็นทรัลคือแบบติดกันนะคือที่ที่เดียวกันเลย
ทริปนี้ Follow Me Dad พา Daddy มาเที่ยวที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ป๊าป๊าเอาอะไร
และนี่คือที่พักของพวกเราในทริปนี้ Centara Ayutthaya ที่เนี่ยเขาอยู่ตรงข้ามศาลากลางจังหวัดเลยค่ะ และที่สำคัญก็คืออยู่ติดกับห้างเซ็นทรัลอยุธยาเลย พอเข้าไปในห้องก็ยิ่งถูกใจเข้าไปใหญ่ นี่มีเตียงนอนให้ทั้งหมด3เตียง ไม่ต้องมานอนเบียดกับมามีแล้ว และนี่ก็คือโซนห้องแต่งตัวค่ะ จะมีห้องน้ำ ห้องแต่งตัว ซึ่งห้องน้ำเขาอ่ะจะค่อนข้างกว้าง แล้วก็แยกส่วนชัดเจน แล้วก็มีอ่างอาบน้ำให้ด้วยนะคะ
น้ำนี้เลยเห็นไหม ห้องน้ำคือแบบ ไม่ใช่สไลเดอร์ เรามาพักที่ไหน
เซนทารา
เซ็นทารา จังหวัด
พัทยา
ไม่ใช่อะ อะไร
Ayutthaya
ถูกต้อง Centara Ayutthaya ค่ะ ที่นี่เลยจือถึงแล้วค่ะ
ใหญ่มาก
วัดชัยวัฒนาราม โอ้ที่เช่าชุดไทยเพียบเลยค่ะ
โอ้ my
ชัยวัฒนาราม
จุดหมายแรกของพวกเราคือที่นี่ค่ะ วัดชัยวัฒนาราม อยากจะบอกว่าเป็นโบราณสถานที่ทำให้รับรู้ได้ถึงความยิ่งใหญ่ของอยุธยาในสมัยก่อน คือพอได้มาเห็นกับตาได้มาสัมผัส แล้วลองจินตนาการดูว่า ถ้าทั้งหมดตรงนี้ยังสมบูรณ์อยู่ มันคงยิ่งใหญ่และก็สวยงามมากขนาดไหนนะ มันต้องงดงามมากๆแน่นอน ที่เนี่ยเขามีช่องกล้องส่วนตัวไว้บริการถ่ายรูปกับมุมเด็ดๆให้ด้วยนะคะ แถมยังเป็นไกด์ให้เราไปในตัวด้วย ได้รูปแต่ละมุมเนี่ยเด็ดๆทั้งนั้นเลยค่ะ
เพราะพระท่านถูกตัดมือไปเห็นไหม
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า นี่เข้ามาที่นี่ แล้วเขาก็มาทำลาย เพราะว่าเขาถูกเผา เห็นปะ
แต่ว่า เขาเป็นคนเหรอ
เมื่อก่อนไม่ใช่เขาเป็นคนเขาเป็นพระพุทธรูปลูก
แต่ว่าเขา
เป็นพระเหมือนที่โอไหว้ตอนก่อนนอนอ่ะ
พาเด็กๆมาที่เนี่ยมีแต่คำถามเต็มไปหมดเลยค่ะ เล่นเอาหม่ามีตอบไม่ถูก ไปถาม Daddy แล้วกันนะคะ ขอหม่ามีไปศึกษาประวัติศาสตร์แป๊บค่ะ ด้านนอกวัดเขามีร้านขายไอศครีมด้วยค่ะ เรือนมายุราไอศครีมที่เขาขายเนี่ยจะเป็นรูปวัดชัยวัฒนารามค่ะ
กินสิอร่อยไหม
ถูกใจทั้งบีบีและลีโอเลย
งามแล้วของบีบีรูปอะไรคะ
เหมือนวานิลาเลย
รูปอะไรอ่ะ แล้วมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ขากลับหม่ามีตั้งใจพาเด็กๆไปกินราเมงค่ะ แต่พอมาถึงแล้วปิดค่ะอดกินเลย
เออใช่ close 27 ถึง 29
ไม่เป็นไรนะ
close เล็กซังราเมง close จ้า เออ
และแล้วมื้อเย็นก็เลยได้มาจบที่เซ็นทรัลค่ะ
สุดท้ายแล้วก็ไม่พ้นห้าง วันนี้จะไปเที่ยวไหน
สวนสัตว์
เราจะไปสวนสัตว์ศรีอยุธยาไลออน
สวนสัตว์ ศรีอยุธยาลายัน
ใช่แล้ว แล้วก็เจอแดดอย่างนี้นี่ก็ท่าทางจะร้อนเนอะวันนี้จะร้อนไหม ร้อนแน่ๆเลย
เช้าวันนี้พวกเราพา Daddy ไปเที่ยวสวนสัตว์ชื่อดังของอยุธยาค่ะ ศรีอยุธยา ไลอ้อน ปาร์ค บีบีลีโอพร้อม มามีพร้อม Daddy ก็พร้อม ไปกัน
เรียวทำสองคนได้
กำลังจะไป ศรีอยุธยาไลออนพาร์คกันค่ะวันนี้ แล้วก็มี plan จะไป ขี่ช้าง แล้วก็ อะไรนะ นาย่าคาเฟ่อุ้ยวันนี้ plan เยอะมากเลย ไม่รู้ว่าจะทำได้ครบหรือเปล่า ป๊าป๊า ป๊าป๊าว่าจะครบไหม แล้วเดี๋ยวเจอกันที่ศรีอยุธยาไลออนพาร์คค่ะ
ขับรถจาก Centara Ayutthaya ออกมาถึงที่นี่ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง พอถึงแล้วก็ซื้อบัตรเข้ากันก่อนค่ะ ตรงนี้
ไหนพี่พีให้มันมีดูซิมีอะไรบ้าง
อยากไปหาสิงโตไปหาเสือ ไปหาชีต้าไปหาจีน
วันที่เรามาคนไม่เยอะมาก อากาศร้อนแต่ก็เดินสบายค่ะ เดินเข้ามาก็เจอกับจุดแรกอันนี้ค่ะ ถ่ายรูปกับเจ้าลูกเสือขาว ว้าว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  แต่อันเนี้ยมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ ก่อนเข้าไปก็ต้องถอดรองเท้า แล้วก็ล้างมือกับแอลกอฮอล์ให้สะอาด เพื่อความปลอดภัยของเจ้าลูกเสือค่ะ นี่เจ้าตัวนี้ก็ซนเหมือนแมวเลยค่ะ แต่ก็ตัวใหญ่เอาเรื่องใช่เล่น แต่มีพี่ๆเจ้าหน้าที่คอยดูแลควบคุมเอาอยู่ค่ะ
โอเคค่ะ
เสร็จแล้วก็เดินต่ออีกนิดก็เจอกับนี่เลย พี่ๆยีราฟกำลังรอกินอาหารอยู่ค่ะ ยีราฟที่เนี่ยน่ารักมาก กินเรียบร้อย แถมไม่มีน้ำลายยืดๆด้วยนะคะ เจ้าบีบีกับลีโอป้อนเพลินมาก เอามากี่ถาดก็หมด
มันมีชื่อณเดชน์ด้วยนะณเดชน์
เลียวมือเลียวตัวน่าสงสารเขาเลียวมือเลียว
หรอ <laughs> แล้วเดี๋ยวเราหมามีต้องพาไปล้างมือใช่ไหม
น่ารักอะ
ไฮไลท์ของที่นี่ที่พวกเราชอบมากๆ ก็คือนี่เลยค่ะ นั่งรถซาฟารีเข้าไปถ่ายรูปกับพี่ยีราฟแบบใกล้ๆ อันนี้คือใบอะไรก็ไม่รู้ค่ะ แต่เจ้ายีราฟชอบกินกันมาก พอนั่งรถเข้าไปถึงจุดถ่ายรูป เขาก็จะให้ปีนขึ้นมาบนหลังคารถแบบนี้ค่ะ
เราก็อยู่บนรถยีราฟซาฟารี
แล้วก็จะมีพี่เจ้าหน้าที่คอยถ่ายรูป
มองกล้องก่อน
คอยถ่ายวิดีโอให้นะคะ ถ้าคนไม่เยอะก็ถ่ายได้นานตามที่ต้องการเลยค่ะ พอถ่ายรูปครอบครัวเสร็จก็ขอรูปคู่เจ้าบีบีกับลีโอบ้าง เก่งกันทั้งคู่เลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็ตามหม่ามีบ้างนะคะ คือพยายามกันยีราฟให้ออกมาห่างจากเจ้าเด็กๆ ก็เลยเอาอาหารมาล่อ ปรากฏว่าหม่ามีเลยโดนลุมเองค่ะ ออกมาจากยีราฟก็เจอกับตัวนี้ค่ะ ตัวอะไรเอ่ย
รถทัดเฮ้ย ดูรถทัด
ชออาชะนออีนีชะนี ชะนี่มันลอยมันจะตดใส่เราแน่เลย มันจะทำอะไร
เอาจริงสัตว์ตัวต่อไปที่ได้เจอก็เพิ่งจะรู้จักจากที่นี่นี่แหละค่ะ
ถ่ายรูปกับไลเกอร์
มันคือไลเกอร์
เขาบอกว่าห้ามถ่ายรูป
ไลเกอร์เนี่ยเขาเป็นเสือที่เกิดจากสิงโตตัวผู้ผสมกับเสือโคร่งตัวเมียค่ะ
เมียวเมียว แล้วเราก็เจอกะปิปลาร้านะคะ วันนี้มาศรีอยุธยาไลออนกับทัวร์เด็กนักเรียน ตัวใหญ่ไหม
เขาจะกัดคอเขาเลี้ยง
ไม่กัด คาปิบาร่าเขาเป็นสัตว์ใจดีมากมาเร็ว
พาเด็กๆเดินกันมาจนเกือบสุดทางถึงจะได้เจอกับคาปิบาร่าค่ะ
ให้ไปนะ
แต่ก็คุ้มมากที่ได้เข้ามา
ใช่
น้องน่ารักมากแล้วก็ใจดีด้วย
ดีโอมาให้ตัวนี้ลูก แกถ่ายรูปลูกหัวจะค่ะไปลูกหัวเขาหน่อยใกล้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 ว้าว
มันไม่เขาบอกว่าอะไร
เขาบอกว่าไฮยีน่าลายจุด
อยากจะบอกว่าสวนสัตว์ที่เนี่ยเขามีสัตว์ให้ดูเยอะมาก ยิ่งพวกเสือสิงโตไฮยีน่าเขามีหลายตัวเลยค่ะ
จระเข้เห็นไหม
นี่มีให้อาหารจระเข้ด้วยนะคะ
มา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  ฮัลโหล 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 มาไหม
พวกเราได้พา Daddy กลับมาที่นี่อีกแน่นอนค่ะ ศรีอยุธยา ไลอ้อน ปาร์ค เดินสบาย สะอาดสะอ้าน แล้วก็สัตว์ที่เนี่ยน่ารักทุกตัวเลยค่ะ มื้อกลางวันวันนี้ก็หนีไม่พ้นเซ็นทรัลค่ะ ส่วนช่วงบ่ายพวกเราจะพา Daddy ไปเที่ยวที่ไหน กดติดตาม Follow Me Dad แล้วไปเที่ยวด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย